ต้มพะโล้หางหมู ครับผม เมนู เย็นนี้ กับครัวลุงเอ แชแนล พอดีเวลาไม่ค่อยมีก็เลยไม่ได้ ทำวิธีการให้ดูเท่าไหร่ ก็เครื่องพะโล้ธรรมดาครับผมพื้นๆก็หางหมู ก็เหมือนต้มพะโล้ทั่วไปแหล้วครับผมแล้วก็ใส่หางหมู แต่ที่เคล็ดลับก็คือ ใส่ ผงนัว ไม่ใช่ผงนัว ใบอร่อย ใส่ไปเลยครับ ใบอร่อย เพิ่มความนัว ให้พะโล้ของเรานี่ครับ หางหมู เมนูง่ายๆ ต้มพะโล้หางหมู ครับผม กับครัวลุงเอ แชแนล